เรียกว่าตั้งแต่แพร่สุโขทัยน่านแล้วก็มาที่เชียงรายนี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าค่อนข้างหนักถ้าจะเทียบกับปี 54 นะฮะความรุนแรงนี่เท่ากับปี 54 เลยครับ ปรากฏว่าเชียงรายนี่ถูกท่วมไป 153,000 ไร่มากกว่าที่สุโขทัยแล้วครับนะฮะสุโขทัยกลายเป็นที่2ไปแล้วนะฮะเพราะสุโขทัยนี่147,000 ไร่นะครับ
กรุงเทพมีความเสี่ยงไหมคะคุณชวลิตรอบนี้คะ
ก็มีความเสี่ยงสูงเลยครับเดือนตุลาคมนะฮะระดับน้ำทะเลจะขึ้นสูงมากกว่านี้ปีนี้มาเร็วนะปีนี้กลางเดือนกันยายนก็เริ่มมีผลในการที่เรียกว่าทะลุทะลวงนะฮะเห็นคันกั้นน้ำสองตลิ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับทะลุไปแล้ว อย่างอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์คาดว่าสิ้นเดือนตุลาคมนี้ก็เต็มแน่นอนนะครับไม่ต้องมีพายุเข้ามาก็เต็มแล้วนะครับเชียงใหม่เองอ่างเก็บน้ำแม่งัดก็เต็มแน่นอนนะครับคิดว่าสัปดาห์แรกของเดือนตุลาก็เต็มนะในส่วนของพิษณุโลกนะครับแควน้อยก็เต็มแน่นอนนะครับต้นเดือนตุลาคมนี้เต็มแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันละครับว่าถ้าหากว่าลานินญาแรงพัดพาเอาพายุเนี่ยเข้ามาถึง ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนนี้ได้นะ
การบริหารจัดการหรือโครงสร้างพื้นฐานมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่าคะทำไมมันยังท่วมหนักทำไมยังบริหารจัดการได้ช้า เรื่องของการรับมือหรือว่าการบริหารจัดการค่ะเราก็เคยผ่านปัญหานี้มาแล้วนะคะในแง่ของการบริหารจัดการหรือโครงสร้างพื้นฐานมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่าคะทำไมมันยังท่วมหนักทำไมยังบริหารจัดการได้ช้าแม้ว่าเราเคยเจอสิ่งเหล่านี้มาแล้วค่ะคุณชวลิต
ครับในปี 54 เราก็พบเจอสิ่งเหล่านี้ในระดับนี้มาแล้วนะครับแต่ในส่วนอย่างเช่นของ มาจากสุโขทัยก่อนนะฮะในส่วนสุโขทัยนี่ได้มีการก่อสร้าง เรียกว่าคลองนะคลองที่จะผันน้ำไม่ให้ผ่านเมืองสุโขทัยนะฮะตั้งแต่หาดสะพานจันทร์นี่จะผันไปไว้ที่ลุ่มน้ำน่านได้นะครับก็ผันไปไว้ในระบบชลประทานของทางพิษณุโลกฝั่งตะวันตกนะครับอันนั้นก็ช่วยผ่อนภาระลงไปได้เรียกว่าหนักเป็นเบานะครับอย่างไรก็ตามครับ คลองนี้ยังสร้างไม่เสร็จ นะครับก็คงต้องใช้เวลาอีก3ปีนะถึงจะสร้างเสร็จเพิ่งสร้างไปได้ประมาณ 15% ก็เอามาใช้งานก็ใช้งานได้ไม่เต็มที่ตะกุกตะกักหลายส่วนก็อย่างหลายคนก็ให้ข่าวด้วยว่าคันคลองพังคันคลองสร้างไม่เสร็จต่างหากนะครับพอสร้างไม่เสร็จมันก็มีรูรั่วตรงนู้นตรงนี้อันนั้นก็เป็นปัญหาอยู่นะครับ ในอนาคตอีก3ปีนะครับการผันน้ำที่ให้ผ่านตัวเมืองสุโขทัยให้อยู่ในอัตราไม่เกิน560ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็จะเป็นไปได้แล้วครับเพราะว่าคลองผันน้ำนี่มีขนาดถึง500ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับอันนั้นก็เพื่อคนสุโขทัยและคนพิจิตรนะครับก็เตรียมพร้อมไว้แล้วนะ ถัดไปที่จังหวัดน่านนะจังหวัดน่านนี่ อุปกรณ์เครื่องมือก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาฝนตกมากๆถึงขนาด200มิลลิเมตรเนี่ยครับก็จะมีน้ำท่วมจากท่าวังผาลงมาถึงอำเภอเมืองนะครับแต่ก็ขึ้นเร็วลงเร็วแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิริกิติ์เอาไว้เก็บน้ำเพราะฉะนั้นคนอุตรดิตถ์พิษณุโลกก็ไม่ถูกน้ำท่วมนะครับที่ผ่านมาก็เป็นหลังนั้นนะฮะ คราวนี้มาที่เชียงรายนะฮะ มาที่เชียงรายว่ากันถึงแม่สายนะครับแม่สายที่พูดบอกว่าการน้ำท่วมครั้งนี้เป็นครั้งที่8แล้วนี่นะครับเรา เนื่องจากว่าตัวลุ่มน้ำเป็นตัวใหญ่เลยนะฮะตัวใหญ่ก็หมายถึงว่า 80% ของตัว ลุ่มน้ำที่จะรับน้ำฝนที่ตกนี่อยู่ในประเทศพม่านะครับอยู่ในประเทศพม่าทางไทยเราก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ เราก็ติดต่อนะอันนี้ผมเช็คมาจากสำนักสารสนเทศน้ำนะครับก็ ติดต่อไปนะเขาก็ตกลงนะฮะตกลงกันแล้วว่าจะเข้าไปให้เข้าไปติดตั้งสถานีตรวจวัด ทั้งฝนทั้งปริมาณน้ำนะครับแต่ปรากฏว่าเขารบกันยังไม่เลิกนะฮะเขาก็เลื่อนไปเป็นปีหน้าแล้วถ้าหากรบไม่เลิกก็คงจะเลื่อนไปเป็นปีต่อไปอันนี้ก็เป็นส่วนที่ เราก็จะไป เรียกว่าหาข้อมูลมาเพื่อเตือนภัยล่วงหน้านานๆเนี่ยมันก็จะทำไม่ได้เพราะฉะนั้น คนแม่สายก็ต้องเผชิญกับภาวะอย่างนี้อยู่นะฮะจนกว่าที่ว่าเขาเลิกรบกันแล้วจะไปติดตั้งสถานีให้ดีขึ้นนะครับ นอกจากนั้นได้มีเงินทุนช่วยเหลือจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะเข้ามาศึกษาคราวนี้ก็ศึกษามา10 กว่าปีแล้วครับว่าควรจะมีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเนื่องจากว่าพื้นที่แม่สายตอนบนนี้เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นเชิงเขาชายเขาที่เหมาะสมที่จะสร้างเขื่อนนะครับเขาก็เตรียมพร้อมนะมีการศึกษาร่วมกันระหว่าง ญี่ปุ่นไทยแล้วก็พม่านะครับโดยญี่ปุ่นนี่ก็ให้เงินสนับสนุนมาใช้ในการ ศึกษานะครับอันนี้ศึกษาแล้วเสร็จไปแล้วนะครับก็พร้อมที่เรียกว่าจะทำการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่สายตอนบนนะแม่สายตอนพม่าเลยครับไม่ใช่ตอนบนเลยตอนพม่าเพราะว่าเขาก็จะเอาน้ำมาใช้เพื่อการเกษตรเขาจะเปิดพื้นที่ใหญ่ไปศึกษาเรื่องพืชพันธุ์ต่างๆว่าที่จะปลูกอย่างไรอย่างไรนี่ดูไว้หมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขารบกันยังไม่เลิกก็เลย ต้องรอคอยนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนของแม่สายคราวนี้เราต้องมาดูตัวเราเองด้วยนะคนแม่สายเองลุกล้ำแม่น้ำแม่สายไปมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ต้องขอคืนนะครับถ้าหากว่าเราคืนลำน้ำมานะลำน้ำเมื่อ50ปีที่แล้วเป็นอย่างไรขอคืนเหมือนเดิม เพื่อให้น้ำไหลได้สะดวกนะครับเพราะว่าเราไปบุกรุกพื้นที่มากมายนะเป็นระยะทางร่วม 2-3 กิโลเมตรเลยครับ อันนี้ก็เลยทำให้ตัวลำน้ำมันเล็กลงเพราะตัวลำน้ำเล็กลงเวลาน้ำมามากเหมือนปี54มันก็ยกตัวขึ้นสูงก็ไปท่วมไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินโดยเฉพาะในย่านธุรกิจตลาดอะไรต่างๆนี่ไม่เฉพาะฝั่งเราฝั่งท่าขี้เหล็กก็เหมือนกันมีการลุกล้ำมากแล้วก็เสียหายไปมากเช่นกันนะครับอันนี้ก็ต้องร่วมมือกันทุกๆฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายรัฐบาลเอง ฝ่ายเอกชนที่ไปบุกรุกลำน้ำนะก็ต้องขอคืนพื้นที่นะครับในส่วนของความร่วมมือระหว่างประเทศญี่ปุ่นไทยพม่าก็ต้องดำเนินการต่อนะครับ ถ้าท้ายสุดเราลองมาดูล่าสุดนี้ของเชียงรายนะก็เป็นลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับเพราะว่าลุ่มน้ำที่รับน้ำฝนนี่มาจากพม่าถึง 70% นะครับ 70% เพราะนั้นฝนตกมากเนื่องจากพายุผ่านเข้าไปในประเทศพม่าเลยนะครับ ฝนตกมากเวลาไหลมาแม่อายอันนี้เราก็ยังทำอะไรไม่ได้ก็รอที่จะติดตั้งสถานีตรวจวัดน้ำเพื่อจะเตือนภัยกันให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นก็มีการศึกษาแล้วนะก็มีที่ที่เหมาะสมที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำเช่นเดียวกันนะครับ1แห่งแต่ว่าใหญ่นะอันนี้ใหญ่มากเลย ก็จะต้องร่วมมือกันนะเป็นการศึกษาแล้วก็เหลือแต่งานออกแบบที่ต้องไปสำรวจเพิ่มเติมนะครับอันนั้นถ้าหากว่าเราสร้างอ่างเก็บน้ำเราก็สามารถควบคุมน้ำที่มาจากพม่าได้นะจะปล่อยมากปล่อยน้อยจะเอาไว้เป็นแก้มลิงบางส่วนมีการพร่องน้ำล่วงหน้าก่อนที่พายุยางิจะเข้าอะไรอย่างนี้นะมันบริหารจัดการได้หมดเลยนะครับอันนั้นก็หวังว่า เขาจะเลิกรบกันนะจะได้ไปขอความร่วมมือต้องอาศัยประเทศที่3ประเทศญี่ปุ่นนะซึ่งเขาฐานะก็ดีแล้วก็เราเองบางทีเป็นเพื่อนบ้านมีอะไรก็จะ สะดุดขากันเองบ้างก็ต้องเอา ประเทศที่3มาช่วยในการพัฒนา โครงการ2โครงการนี้ครับก็เป็นโครงการแม่กกแล้วก็โครงการแม่สายครับ
ค่ะแล้วคือถ้ามองทั้งประเทศนะคะปัญหาอุทกภัยดูเหมือนว่าเราเผชิญอยู่ซ้ำๆนะคะจะมีรอบใหญ่ก็คือเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะคะความเสียหายมากกว่าล้านล้านนะคะแล้วก็จมบาดาลไป 69 จังหวัดนะคะที่ถ้าจะแก้ไขแบบยั่งยืนนะคะคุณชวลิตพอจะมีคำแนะนำไหมคะว่าเราจะป้องกันอย่างไรเพราะว่าดูนับวันแล้วเนี่ยเรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงสุดขั้วรุนแรงเนี่ยมันจะทำให้สภาพธรรมชาติผิดปกติมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับอันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่า เรื่อง โลกร้อนนะฮะโลกร้อนนี่อย่างน้อยที่สุดนะฮะที่มีวิจัยมายืนยันได้ก็คือว่าจะทำให้ฝนในประเทศไทยนะครับ มากขึ้น 7% นะครับมากขึ้น 7% อันนี้ก็ยังรู้สึกว่าพอจัดการได้นะเพราะอยู่ในเกณฑ์ 7% 10% นี่คิดว่าจัดการได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันเกิดฝนตกหนักเฉพาะที่อย่างที่เราเห็นตอนนี้ครับมันไม่ได้ตกกระจายตัวหมายความว่ามีน้ำ1ถังถ้ากระจายไป5จังหวัดก็แบ่งเบากันไปนะภาระ เรียกว่าความหนักของฝนนะความเข้มข้นของฝนก็จะไม่มากแต่เดี๋ยวนี้ฝนขนาด 350 มิลลิเมตรไปตกที่เชียงใหม่นะครับก็มีนะฮะขนาด 270 มิลลิเมตรไปตกที่เชียงรายก็มีโดยปกติมีภาคเหนือนะฮะกับภาคอีสานเนี่ยครับฝนจะไม่ถึง 250 มิลลิเมตรนะครับแต่ที่เชียงใหม่เกิดมาแล้ว 2 ครั้งนะครับที่อำเภอแม่แตง 1 ครั้งตอนเดือนพฤษภาคมนะครับ แล้ว ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็ประมาณวันที่ 21 เนี่ยครับก็มีฝนตก 350 มิลลิเมตรที่จอมทองอีกนะครับปีนี้ 2 ครั้งแล้วนะครับที่เชียงใหม่นะครับ ที่บึงกาฬก็ฝนตกขนาด 250 มิลลิเมตร 1 ครั้งนะครับแล้ววันนี้เองก็ตก 115 มิลลิเมตรด้วยนะครับ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่าการตกเฉพาะที่นะก็ยังดีหน่อยเฉพาะที่เป็นจุดเดียวนะครับถ้าหากว่าเฉพาะที่และในพื้นที่แคบพื้นที่เล็กอย่างกับ ที่ภูเก็ต น่าจะเห็นภาพเลยโอ้โหที่ภูเก็ตก็ตก 354 มิลลิเมตรนะครับใน 8 ชั่วโมงจริงๆก็ 6 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับก็ท่วมมากเลยนะฮะอันนั้นก็ เราเองเราต้อง เรียกว่าต้องช่วยกันลดคาร์บอนต้องช่วยกันลดการใช้พลังงานที่มาจาก พลังงานฟอสซิลไม่ว่าจะเป็นถ่านหินก็คือลดการใช้น้ำมันลดการใช้ไฟฟ้านี่แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญต้องช่วยกันเป็นระยะยาวนะครับคราวนี้ระยะกลางดีกว่านะเรียกว่าระยะกลางนะครับ ในลุ่มน้ำมูลลุ่มน้ำชีนะครับ น้ำก็จะไหลเวลาฝนตกเนี่ยฮะเดี๋ยวถ้าหากว่าเกิดมีพายุเข้าในช่วง ต้นเดือนถึงกลางเดือนตุลาคมนี่ทางอีสานก็รับไปเต็มๆนะเรียกว่ารับเต็มก็คือว่าฝนก็จะตกแต่อุบลราชธานีขึ้นไปถึงชัยภูมิน้ำก็จะไหลจากชัยภูมิมาสะสมถึงอุบลราชธานียังมีปัญหาอยู่การระบายน้ำลงแม่น้ำโขงนะครับ ที่จากอุบลราชธานีลงแม่น้ำโขงไม่ได้มีปัญหาเรื่องแม่น้ำโขงสูงนะครับ มันมี พิบูลมังสาหารนี่มีแก่งสะพืออยู่นะครับความเป็นแก่งก็ทำให้มีการขวางน้ำเลยฮะการขวางน้ำเนี่ยครับก็ได้มีการศึกษาออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับว่าควรจะมีการขุดคลองผันนะผันอ้อมเมืองอุบลราชธานีบางส่วนทำเป็นอุโมงค์เพื่อที่จะให้ลอดนะฮะลอดตัวแก่งสะพือเอาน้ำไประบายลงท้ายน้ำเพื่อลงสู่แม่น้ำโขงได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับปรากฏว่า ยังไม่ได้มีการจัดสรรงบประมาณมานะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ ปีนี้ก็คงจะมีการท่วม ที่อุบลราชธานีนะครับเหมือนปี 2565 นะแต่จะท่วมนานไม่นานก็ขึ้นอยู่กับปริมาณฝนนะว่าถ้าหากว่าเป็นฝนท้องถิ่นก็คงจะท่วมประมาณ1เดือนนะฮะแล้วถ้าหากว่ามีพายุเข้ามาอีกก็คงจะเสริมทำให้ท่วมนานเป็น2เดือนขึ้นมาอีกนะครับ มาดูลุ่มน้ำเจ้าพระยาเราเองนะครับ ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองสิ่งที่ได้พัฒนาไปในช่วง12ปีที่ผ่านมาหลังจากปี54นะครับ ก็มีการสร้างแก้มลิงขึ้นมาอีก10แห่ง แก้มลิง10แห่งนี่มีขนาดเรียกว่า 1,300 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมเขาเกี่ยวข้าวเสร็จนะฮะเดือนกันยาเขาเร่งแล้วเดี๋ยวเดือนตุลาวันที่ 1 เป็นต้นไปสามารถใช้เป็นแก้มลิงปล่อยน้ำเข้าไปเก็บได้ 1,300 ล้านลูกบาศก์เมตรครับอันนี้ก็ ใหญ่กว่าอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อีกนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่มีเพิ่มจากปี 54 นะครับนอกจากนั้นคลองระบายน้ำบางบานบางไทรก็จะทำให้เราก็คงได้ยินชื่อนะครับเวลาปล่อยน้ำลงมาเกิน700ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะก็ตามคลองผงเพงตามแม่น้ำน้อย บางตำบลของเสนาและบางบานก็จะถูกท่วมนะตอนนี้การก่อสร้างใกล้จะแล้วเสร็จแล้วแล้วใช้งานนะใช้งานมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ปีที่แล้วน้ำน้อยนะครับก็สามารถใช้งานในการที่จะระบายน้ำจากบางบานนะลงมาที่บางไทรก็ทำให้ตัวบางบานเองตัวบ้านป้อมตัวเมืองเกาะเมืองอยุธยานี่มีระดับน้ำลดลงนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่อุปกรณ์เครื่องมือที่มีเพิ่ม นะครับอย่างไรก็ตามครับ มันมีความจำเป็นนะที่จะต้องเอาน้ำจากชัยนาทนะครับอย่างตอนนี้หลายคนก็คิดถึงเลยว่าโอ้โหมาถึงสุโขทัยจากแพร่มาถึงสุโขทัยท่วมหนักขนาดปี 54 เลยเพราะฉะนั้นถัดมาลงมาพิจิตรก็จะท่วมหนัก มันยังไม่ใช่เพราะว่ากรมชลประทานได้พร่องน้ำไว้ก่อนแล้วนะครับคราวนี้ถ้าหากว่าสภาวะที่เรียกว่าถ้าฝนตกใต้เขื่อนเต็มพื้นที่เหมือนกับปี 54 นะครับสิ่งที่เรามีแก้มลิงก็ยังไม่เพียงพอนะครับ 1,300 ล้านลูกบาศก์เมตรยังไม่เพียงพอเราจะต้องมีการระบายน้ำอย่างรวดเร็วนะจากชัยนาทมาที่ลพบุรีนะครับ มาที่ปทุมธานีแล้วก็ลงไปที่ปากน้ำสมุทรปราการนะอันนั้นก็เรียกว่า คลองระบายน้ำชัยนาทอ่าวไทยนะครับ
ค่ะ
ชัยนาทอ่าวไทยนี่ ก็มีการออกแบบไปแล้วเป็นส่วนๆนะมีการก่อสร้างขยายไปแล้วเป็นส่วนๆอันนี้งบประมาณก็ยังได้ไม่เต็มที่นะครับ
ค่ะ
ก็อยากให้มีการทุ่มงบประมาณให้เต็มที่นะครับเพราะว่า ถ้าหากว่าน้ำมาใหญ่แบบผืนกว้างแบบ 2554 นะตอนนี้ปีนี้ผืนมันไม่ได้กว้างแบบนั้นนะครับจะท่วมที่บางไทรบางบาน จะท่วมที่เสนาผักไห่แม่น้ำน้อยอะไรก็ตามมันไม่ได้มากมายเหมือนกับปี 54 นะไม่ได้แผ่
กรุงเทพมีความเสี่ยงไหม
เพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตามไอการก่อสร้างคลองนี่ใช้เวลาอีกเป็น7ปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่จัดสรรงบประมาณมาให้เต็มที่
ค่ะ
ก็ยังมีอุปกรณ์เครื่องมือไม่พร้อมนะครับ
ค่ะ ค่ะกรุงเทพมีความเสี่ยงไหมคะคุณชวลิตรอบนี้ค่ะ
ก็มีความเสี่ยงสูงเลยครับเดือนตุลาคมนะฮะระดับน้ำทะเล จะขึ้นสูงมากกว่านี้นะครับอันนี้เป็นธรรมชาตินะครับยังไม่ได้เกี่ยวกับโลกร้อนเลยนะฮะโลกร้อนนี่อีก26ปีข้างหน้าระดับน้ำทะเลจะหนุนสูงกว่านี้อีก75เซนติเมตร อันนี้ไม่ต้อง75เซนติเมตรแล้วครับทุกวันที่อยู่กับตัวน้ำทะเลนี้นะครับตอนนี้คนที่อยู่ที่ ข้างแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไม่ว่าจะเป็นปทุมนนท์กรุงเทพนะมันขึ้นไป จะมีน้ำขึ้นน้ำลงทุกวันวันละ2เวลานะอันนี้ก็เป็นผลแล้วครับว่าน้ำทะเลหนุนสูงนะครับน้ำทะเลหนุนสูงในเดือนตุลาคมแต่ปีนี้มาเร็วนะปีนี้เนี่ยครับ กลางเดือนกันยายนก็เริ่มมีผลในการที่ เรียกว่าทะลุทะลวงนะเห็น คันกั้นน้ำสองตลิ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับทะลุไปแล้ว1จุดที่ หลายแห่งนะครับหลายแห่งก็ต้องระมัดระวังฮะต้องดูแลให้ดีครับเพราะว่าในเดือนตุลาคม น้ำทะเลจะหนุนสูงมากกว่านี้อีกครับแล้วในอีก26ปีข้างหน้าหนุนสูงมากกว่านี้อีก75เซนติเมตรครับเพราะฉะนั้นความพร้อมนะจะต้องเตรียมการนะ ลดความเสี่ยงตรงนี้ลงให้ได้ทั้งพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับเนื่องจากน้ำทะเลหนุนสูงนี้ครับ